ค่ะเดี๋ยวให้ดูลูกบ๊วยที่แช่ น้ำไว้ประมาณห้าโมงเย็นเนาะห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงครึ่งเอาออกจากน้ำเนี่ยใสปิ้งเลย อย่างน้อยต้องแช่ทิ้งไว้ประมาณสัก สี่ถึงแปดชั่วโมงนะ เพื่อให้แมลงนี้ออกมาให้หมด เนี่ยสวยด้วย ถ้าใครจะดองสดก็ได้นะ ไม่มีปัญหานะ ใช้ไม้จิ้มลูกชิ้นเนาะ ทิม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 ให้เป็นรู เพื่อว่าน้ำบ๊วยจะได้ออกมา ทำปฏิกิริยากับน้ำผึ้งแล้วก็น้ำตาล หรือไม่ก็ใช้มีดจิ้มจิ้มก็ดี หรือไม่ก็ฟอกเนาะ ฟอกจิ้ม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 ลงไป แล้วก็มาดองได้ ที่บ้านจะแช่แช่ช่องแข็งแล้วก็มาดอง มันจะใช้เวลานิดนึงนะ ยิ่งลูกบ๊วยเยอะๆนี่หู ใช้สไตล์แบบญี่ปุ่น ชาวญี่ปุ่นเขาก็เอาแช่แข็งแล้วก็มาดอง มาดองไอ้ไซรัปหรือไม่ก็ดองเหล้าแล้วแต่ถ้าดองเหล้าต้องใส่เชื้อเหล้านะ ประมาณ เท่าไหร่ละหนึ่งกิโลก็น่าจะประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรหรือเปล่าประมาณนี้นิดนึงนะ แล้วแต่ปริมาณของบ๊วยที่เรานำมาดองนะ ส่วนมากที่บ้านจะดองแบบน้ำบ๊วยใช้ละไซรัปประมาณนี้ สีสวยใช่ไหมใส่ปิ้งเลย วันนี้ดองบ๊วยกัน หลังจาก ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเนาะเอาขั้วออกแช่น้ำล้างน้ำสะอาด แล้วอันนี้ก็ ล้างน้ำให้สะอาดเสร็จแล้วก็ ใช้น้ำร้อนลวกนิดนึง ถ้าไม่ใช้น้ำร้อนลวกก็ใช้แอลกอฮอล์เนาะเช็ดเช็ดถูข้างใน ระวังด้วย ถ้าเราไปลวกลวกน้ำร้อนอ่ะ อย่าให้ไปเจอความเย็นน้ำนะ ขวดโหลนี่แตกทันทีเลยนะ วันนี้จะดองน้ำผึ้งน้ำผึ้งหนึ่งกิโล แล้วก็บ๊วยหนึ่งกิโล แล้วก็น้ำส้มสายชูสีดำเนี่ย คุโรสึเนาะน้ำส้มสายชูสีดำของญี่ปุ่น จะใส่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี เดี๋ยวจะเอาบ๊วยลงไปก่อน เอาลงไปวางไว้ก่อน ขวดโหลใช้ประมาณสี่ลิตรก็ดีนะ สี่ลิตรถ้าดอง ถ้าดองน้ำผึ้งจะใส่ได้สองกิโล ถ้าดองเอ่อบ๊วยสองกิโลน้ำผึ้งก็ต้องสองกิโล ค่อยๆวางไป วางไปชั้นๆ เดี๋ยวจะเอา ลงไปก่อน ประมาณนี้ ครึ่งต่อครึ่งก่อน เสร็จแล้วก็จะเอา บ๊วยลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูมันจะดีนะ ต่อสุขภาพร่างกาย มันจะช่วยชำระ ล้างไขมันในตับเรานะคอเลสเตอรอลอะไรประมาณนี้ บ๊วยมันจะมีกลิ่นเฉพาะพิเศษหอมเนาะ เวลาหน้าร้อนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะชอบดื่มบ๊วยกันนะ ยิ่งผสมโซดาใส่น้ำแข็งนิดนึง แล้วก็ซื้อนี่เขาเรียกน้ำส้มเนาะ น้ำส้มตัวนี้ มันจะช่วย มันช่วยระบบร่างกายของเราเผาไอละลาย ละลายไขมัน ไขมันในตับอะไรประมาณนี้ชำระล้างร่างกาย ข้างในประมาณนี้ มันจะช่วยเรื่องของ ไขมันข้างในดี โอเค เดี๋ยวจะใส่หมด น้ำผึ้งจะแพงกว่าน้ำตาลกรวดนะ เดี๋ยวดองน้ำผึ้งเสร็จแล้วก็จะดองน้ำตาลกรวด เดี๋ยวจะเอาลงให้หมดเลยเสียดาย ข้างในจะเป็นอย่างนี้ พอเราดองไปสักพักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ไปเขย่าเขย่า แล้วก็ไว้ที่มืดๆอับแสงนิดนึงนะ อย่าไว้ให้เจอแสงแดด การดองประเภทดองทุกอย่าง อย่าให้เจอแสงแดดดีที่สุด มันจะเปลี่ยนสีแล้วก็มันจะไม่ค่อยดีนะ สังเกตไหมเวลาผักดองผักกาดเขียวปี ถ้าเจอแสงแดดเนี่ยผัก จะซีด ถ้าอยู่ในถุงไม่เจอไม่เจอลมไม่เจอแดดสีจะสวย มันจะมันจะน่ากิน ถ้าไม่มีน้ำส้มสีดำนี่ก็ใช้น้ำส้มของพวกแอปเปิลพวกผลไม้ก็ได้นะ ไม่มีปัญหา ขอให้เป็นน้ำส้ม บางคนอย่าไปใส่เยอะนะ ใส่เยอะมันจะเปรี้ยว บางคนว่าใส่ไปมันจะไม่เปรี้ยวเลย เพราะว่าบ๊วยมันก็เปรี้ยวเยอะ ไม่เปรี้ยว รสชาติมันจะกลมกล่อม ร้อยห้าสิบซีซี โอเค เดี๋ยวให้มันนิ่งก่อน โอเค ประมาณนี้ ร้อยห้าสิบซีซี ก็เทใส่ เดี๋ยวเขาจะทำปฏิกิริยาเอง น้ำส้มเนี่ย ญี่ปุ่นตอนนี้มันจะมีประเภท น้ำส้มที่ว่าดื่มได้เป็นคล้ายๆมันจะ อะไรนะมันจะดีต่อระบบร่างกายเวลาเราดื่ม ช่วยช่วยลดไขมันในในตับคอเลสเตอรอลในร่างกาย แล้วก็จะปิดฝาเดี๋ยวประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็มาเขย่าเขย่าปิดให้สนิทนะอย่าให้ อะไรนะแมลงหวี่สีขาวเข้าไปเด็ดขาดถ้าเข้าไปเนี่ยเสร็จเลยแหละ แค่นี้แหละเสร็จละ ถ้าใครจะดองแบบบ๊วยสดๆก็ได้ก็หาไม้จิ้มหรือไม่ก็มีดจิ้มจิ้ม ลูกบ๊วยข้างในเนี่ย ในเปลือกนะรอบวงกลมให้ดีโอเคเสร็จละแค่นี้แหละเนี่ย เสร็จแล้วความเย็น ความเย็นที่บ๊วยเราแช่แช่ฟรีซเนาะแช่แข็งมันก็จะละลายกับ อ่า นี่น้ำตาไอไม่ใช่น้ำตาลพูดผิดน้ำผึ้งเองไม่มีปัญหานี่ ถ้าใส่สองสองกิโลนี่พอดีเลยเนี่ยแล้วก็น้ำผึ้งสองกิโลนี่สี่ สี่ มิลลิลิตร อันนี้คนโล สี่ มิลลิลิตร อ่ะ สี่ แอล สี่ แอล สี่ลิตรโทษทีพูดผิดอยู่เลย